สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ หาด หน้าบ้านอำเภอนะครับ อยู่แถวละแวกบางสะเลเลย ตรงนี้จะเป็นแนวกั้นคลื่นนะครับ เป็นหินถมออกไป ตรงนี้จะเป็นที่ตกปลาตกหมึกของน้าๆหลายๆท่านเลย นะฮะ บริเวณรอบๆนะ ที่ปลายสันเขื่อนมีน้าๆตกปลาอยู่กลุ่มครับแต่ฝน ดูแล้วมาน่าจะไม่รอดนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้ตกหรือเปล่าวันนี้ ฝนมาขาวเลยครับ นี่ครับ ฝนมาขาวเลย นี่ครับด้านนี้จะเป็นด้าน ชายหาดหน้าหาดที่นักท่องเที่ยวจะมาเล่นกัน เล่นน้ำกันก็จะมีทุ่นนะครับ ทุ่นอันสั้นนี่สำหรับเด็ก น้ำจะตื้นหน่อย ทุ่นอันยาวนี่ผู้ใหญ่จะไปนั่งเล่นถ่ายรูปได้ครับตรงนี้ไกลๆเลย จะเป็นแนวกั้นคลื่น ถมออกไปสองฝั่งเลยนะครับ มีสองฝั่งเลย แต่ตอนนี้ฝนมาแล้วครับ น่าจะไม่ได้ตกปลาครับเดี๋ยวเรานั่งรอฝนพักหนึ่ง ถ้าไม่หยุดเราก็กลับ ถ้าหยุดเราก็จะลองตีพักหนึ่งครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็อยู่หาดหน้าบ้านอำเภอ อุปกรณ์เราก็ประกอบเสร็จแล้ว นี่จะเป็นคันเดิมนะครับที่สั่งมาจากจีนเลย เวทตัวนี้ 0.8 ถึง 10 กรัม รอกก็เป็นเบอร์พันนะครับสาย 0.4 ถัก 4 นี่ครับเราประกอบเสร็จแล้ว วันนี้ลืมเอาสายคาดหน้าอกมานะครับเลยต้องถือถ่ายอย่างนี้ นี่นะครับเหยื่อที่เราใช้ ก็จะเป็นเหยื่อ B1 นะครับ เป็นเหยื่อ B1 เนี่ยวันนี้ใช้เบ็ดสีดำนะครับ มัดชิ่งกับนิ้วครึ่งถึง2นิ้ว ตะกั่วที่เราใช้ก็ วันนี้เป็นตะกั่ว5 กรัมนะครับที่นี่น้ำตื้นครับน้ำประมาณเมตรครึ่งเองครับ เมตรครึ่งเองครับ เรา drop ประมาณ80 เซนครับตัวนี้ drop ไม่เยอะ drop 80 เซนเลย แต่ฝนก็ยังลงเม็ดไม่หยุดเลยครับ เดี๋ยวนี้เรามาหลบร่มอยู่ ฝนยังลงเม็ดไม่หยุดเลย เดี๋ยวนี้เรามาหลบร่มอยู่ว่าจะได้ตกไหม นี่นะครับ เราเดินมาประมาณครึ่งทางแล้ว เราจะลองเดินไปที่ สุดปลายดูนะครับ ว่าจะมีอะไรไหม เราลองตีอยู่ริมฝั่งนะครับ ไม่มีอะไรกัดเลย น้ำค่อนข้างขุ่นเลยครับ วันนี้น้ำตารางน้ำลงเยอะเลย หาตัวยากครับ น้ำขุ่นอย่างนี้แล้วน้ำลงเยอะเลย น้ำที่นี่จะลึกประมาณสักเมตร เมตรครึ่งครับประมาณนี้เรา drop ประมาณไม่ต้องถึงเมตรก็ได้ครับ เรา drop ประมาณสัก50-80 เซนพอครับ เราก็ตีออกไปแล้วเราค่อยๆเคาะมาให้ตะกั่วแตะพื้นเลยครับแถวนี้ขยะไม่ค่อยมีครับ ให้ตะกั่วแตะพื้นเลย แล้วก็เราค่อยๆเขย่ามา นี่ครับ ผมเดินออกมาถึงครึ่งทางแล้ว ทางนั้นจะเป็นสุดปลายสันเขื่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ปลายดู มีน้าๆตกปลาอยู่2กลุ่มนะครับ เดี๋ยวจะลองเดินไปเช็คดู ตรงนี้เป็นปากคลองนะครับ สันเขื่อนจะมี2ฝั่งนะครับ มี2ด้านเลย แต่ส่วนใหญ่จะมาตกกันด้านนี้ครับ ด้านตีหมึกจะเป็นด้านนี้ส่วนใหญ่ นี่ครับ ตรงนี้เป็นปากคลองเลย เป็นที่ จอดเรือชาวประมงพื้นบ้านครับ นี่ครับ นี่เราเดินมาประมาณครึ่งทางแล้ว ฝั่งนี้จะเป็นชายหาดบ้านอำเภอครับ จะเป็นทุ่นลอยน้ำ ที่ท่องเที่ยวจะมาถ่ายรูปกัน นี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นละ ตอนนี้ก็ใกล้5 โมงเย็นละ น้ำก็ลงไปเยอะเลยครับ เย็นมากละ พระอาทิตย์ใกล้จะตกละ เรายังไม่ได้เลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาแคะกันต่อดีกว่า จะมีอะไรไหม นี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6 โมงเย็นละ ค่ำละพระอาทิตย์ตกเรียบร้อย เรากลับละวันนี้เราไม่ได้เลยนะครับ ปลาเล็กแล้วก็ไม่ได้สักตัวเลย เดี๋ยววันหน้าเราค่อยลอง ทดสอบใหม่ วันนี้ต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้กลับบ้านมือเปล่าครับ ไม่มีตัวเลย วันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศ หาดบ้านอำเภอนะครับ เป็นหมายตกปลาตกหมึก อีกหมายหนึ่ง น่าหลายท่านน่าจะเคยมาลองละ บรรยากาศดีครับ แต่ที่นี่น้ำจะไม่ลึกนะครับปลาใหญ่จะไม่ค่อยมีตัวเท่าไหร่ หมึกจะเข้าเป็นช่วงๆครับ แต่ปลาเล็กเนี่ยมีตลอด ใครตกปลาเล็กมาได้ครับ ใช้กุ้งสด ตีสดได้อยู่ แต่วันนี้น้ำลงเยอะมาก หาตัวยากหน่อย วันนี้ต้องจบคลิป หาดบ้านอำเภอแค่นี้นะครับ เราต้องมาแก้มือใหม่ วันหน้ามาแน่ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะไปไหนตามชมได้เลย ช่วงนี้โควิดนะครับ ออกไปไหนยากหน่อย เกาะบางเกาะก็ปิด เรือโดยสารบางที่ก็หยุดเพราะไม่มีคน ช่วงนี้ก็ทยอยเปิดกันแล้วครับ จะได้ออกตกกันละ คลิปหน้าไปไหนไปตามชมได้นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ